ช่องเหรียญของรักของหวงก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องเหรียญของรักของหวง เสมอมานะคะ วันนี้ก็นำเหรียญที่เคยนำมาให้ดูแล้วแต่มาปอบเหรียญที่จัดเจนแล้วก็สวยงามเหรียญนี้นะคะเพิ่งปอบนะคะ เหรียญนี้ก็ชื่อว่าเหรียญที่เขาเรียกตัวไปก็คือเหรียญ พญาครุฑนะคะ เหรียญพญาครุฑราคาหน้าเหรียญก็ราคาหนึ่งบาทนะคะ เป็นพญาครุฑพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ ทุกท่านก็รับทราบกันดีนะคะว่า ถ้าเรานำติดกระเป๋า สตางค์หรือติดกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงแล้วแต่ใครจะมี ความถนัดที่จะเก็บไว้ตรงไหนนะคะ ก็ติดตัวไว้แล้วก็ดีนะคะ ช่วงเรียนก็รักก็ง่วงก็คิดว่าเรียนนี้จะเก็บติดตัวไว้ในกระเป๋าเบียร์นะคะตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็บอกว่าไม่ว่าเรา จะขับรถ กลางค่ำกลางคืนไปไหนหลายๆคนหรืออาจจะไปคนเดียวนะคะ ถ้าเราได้พกเหรียญนี้ไปไม่ว่าจะวางไว้ที่หน้ารถหรือว่าในกระเป๋าใน กระเป๋าที่ติดตัวเราอยู่นะคะก็จะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจนะคะ ไม่ว่าเราจะเข้าป่าไป หาสัตว์ไปหาผลไม้ไปหาผักต่างๆที่ในป่านะคะแต่ว่าเราได้ติด ตัวไปก็บายใจอีกเช่นกันนะคะไปในนี้ก็แล้วแต่นะคะ จะป้องกัน ภูตผีปีศาจนะคะก็บอกว่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนะคะพอมันเห็นว่ามีครุฑอยู่ที่ตัวบุคคลนั้นมันก็จะกระยับกระย่ายเยกตัวเยกสังการของมันไปทางอื่นนะคะ ร้องโอยวนแล้วก็ไปทางอื่นไม่กล้ามาสัมผัสคนที่มีพญาครุฑนำหน้านะคะคือฐานทรงมีพลังนะคะพญาครุฑนี่มีพลังมีอานุภาพที่ล้ำลือล้ำลือกันมาไล่ชั่วคนไล่ศตวรรษไล่สมัยนะคะเพราะว่าการสร้างบ้านไม่ว่าเราจะสร้างบ้าน แบบไหนตรงไหนก็นำพญาครุฑไปใส่ไว้ที่เสาแล้วภูตผีปีศาจสิ่งชั่วร้ายก็ไม่กล้าคลำใกล้เข้ามาทำลายเข้ามาทำในสิ่งที่ไม่ดีให้กับบ้านให้กับครอบครัวนะคะก็ถือว่าเป็นมงคล สำหรับบ้านนะคะแต่ว่าใครมีก็ ดีมากแต่บางคนตึงเปื่อนก็มีตัวเองก็ไม่ใจมีนะคะบางทีเก็บไว้เรียนเดียวก็ทำให้ทู่ในให้นะคะก็ไม่มีติดตัวก็พยายามให้ได้นะคะปอโซ่ที่เขียนไว้ก็รัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ ก็คิดเอาเล่ตอนนี้มันอกสิบเจ็ดแล้วผ่านมาเป็นห้าสิบปีแล้วนะคะบางทีก็อาจจะไม่มีลงเรืออยู่ใน บ้านแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าฐานใจเผื่อนฟุ้งหรือว่า ไอ้บุตรไอ้ล้านเต็มเป็นวัยรุ่นขึ้นมาแล้วปกติดตัวก็จะดีมากๆนะคะหวังว่า ฐานคงจะมีความรู้เกี่ยวกับ เหรียญพญาครุฑนะคะ ช่องเรียนของเราก็ห่วงก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนจนฟ้าจะพบกันใหม่ใน เรียนต่อๆไปสวัสดีค่ะ